อะไรครับพอแล้ว ตัน ตันทำอะไร
มีร้านรถใหญ่
โอ้ล้างรถใหญ่เลยเหรอ ไหนรถใหญ่หนู
รถตะโถ
โอ้โห
รถตะโถ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
พ่อล้างสารพ่อล้างสารอยู่ นั่นไงพ่อล้างสาร
เฮ้ยเฮ้ย
ในรถใหญ่กับตันเนี่ยเหรอ อันนี้รถใหญ่ลูกเหรอไอ้ตัน
ใช่
โอ้โห รถใหญ่มากเลยนะลูกโอ้โหหนูล้างรถใหญ่โอ้
รถตะโถ
อะไรนะ
รถตะโถ
อ๋อโอ้โหล้างรถใหญ่กันโอ้ย รถใหญ่มากเลยนะโอ้โห
รถตะโถอันนี้รถของลูกค้านะคะ
อ๋อเหรอ โอ้ยรถใหญ่มาก
อันนี้รถของลูกค้านะคะ อันนี้เป็นเอง
โอ้ลูกค้าล้างรถเหรอ
ไม่ใช่ลูกค้าลูกค้าไปซื้อกับข้าว
ร้านลูกค้าอ๋อ อ๋อลูกค้าเอาเนี่ยละเปิดคาแคร์เหรอลูกโอ้โหล้างรถ